สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดศรีสุภณนะครับ หรือวัดบ้านทองหลางน้อยอำเภอบัวใหญ่นะครับ ตำบลดอนตะหนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็จะพามาชมพระอุโบสถเก่านะครับ พระอุโบสถ แห่งนี้นะครับก็ก่ออิฐถือปูนนะครับมีแผนผัง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีขนาดกว้าง หกเมตรยาวสิบสองเมตรประดับฐานบัวหน้ากระดานเจาะช่องไม้ ก่อผนังและเสารับน้ำหนักโครงสร้างหลังคาทรงจั่ว ผ่านการบูรณะมาแล้วนะครับมุกด้านหน้าสภาพทรุดโทรมมีบันไดทางด้านทิศเหนือและทิศใต้มีประตูทางเข้าด้านเดียว และมีหน้าต่างด้านละสองช่องบริเวณผนังภายนอกและภายในประดับด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังภายนอกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษมีอักษรภาษาไทยกำกับบรรยายในแต่ละเรื่องภายในเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติก่อฐานชุกชีปูนปั้นประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย จากการศึกษา เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติท้องถิ่นนะครับลักษณะทางสถาปัตยกรรม และภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ บริเวณเหนือ กรอบซุ้มประตูที่ระบุพศสองสี่เจ็ดหนึ่ง กล่าวได้ว่าพระอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ หรือในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับ วัดศรีสุภณแห่งนี้นะครับก็ มีเรื่องราวเก่าแก่นะครับ สำหรับท่านไหนผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมนะครับ ความสวยงามของอุโบสถหลังเก่าหลังเดิมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะประตูไม้เก่านะครับ มีประตูทางเข้าด้านทิศเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ นี่นะครับ นั่นแน่ก็จะเขียนนะครับพระอธิการแจ้งผู้ดำริการ นายพิมพ์พืชนอกเป็นผู้บริจาคทรัพย์สร้างเรื่องราวพุทธประวัติแต่แรกประสูติถึงวันพระนิพพาน นะครับสร้างเมื่อพศสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า สร้างตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์นะครับ สมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ข้อมูลจากกรมศิลป์นะครับ นะครับด้านในก็จะเป็น ภาพวาดนะครับ พุทธประวัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนพระพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพานที่เมืองกุสินารายณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้ พระ ด้านในพระอุโบสถหลังเก่ากันเลยนะครับ นี่นะครับด้านในก็จะเป็นพระประธานปรางมารวิชัยนะครับ ก็จะเป็นภาพเขียนพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ สวยงามมากครับ กรมศิลปากรนะครับได้ขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานโบราณวัตถุ หลังจากชมบรรยากาศด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านนอกนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศด้านนอกนะครับ ซึ่งก็จะเขียนเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับ บาปบุญคุณโทษนะครับสวรรค์นรกนะครับ ก็จะมีอ่าเขียน เรื่องราวไว้ให้ได้อ่านด้วยนะครับ อากาศกสินังเพ่งอากาศเป็นอารมณ์ นะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของกสิณนะครับ กสิณสิบก็จะมีอา อาโปนะครับ วายโยกสินังอาโปกสินัง เตโชกสินังนะครับ ปิตกสิณนะครับหรือสีเหลืองเป็นอารมณ์นะครับ สำหรับท่านไหนผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่วัดทองหลางน้อยนะครับ หลังคานี้จะเป็นการบูรณะของกรมศิลป์นะครับ นี่นะครับเป็นด้านหลังพระอุโบสถนะครับ นี่ก็จะเป็น ภาพวาดผจญสัตว์ต่างๆนะครับ นี่นะครับถือว่าเก่าแก่มากนะครับ สมัยสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ กรมศิลป์ระบุไว้นะครับว่าสร้างใน ช่วง รัตนโกสินทร์นะครับ ในสมัย รัชกาลที่เจ็ดนะครับสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่นะครับด้านหน้ามุกต่อมุกด้านหน้าออกมาก็จะเป็นการ ต่อเติมของกรมศิลปากรนะครับ สวยงามทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ทรัพย์สมบัติของชาติไทยเราเลยนะครับที่กรมศิลป์ได้ประกาศขึ้นทะเบียนไว้นะครับครับสำหรับการเที่ยวชมบรรยากาศพระอุโบสถเก่าแก่ที่วัดสีสุภณหรือวัดทองหลางน้อยในวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ